มัดรวม list ซีรีส์เรื่องราวความรักวุ่นๆของวัยรุ่นโชซอนใน MONOMAX Sungkyunkwan Scandal บัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่นรักจะเป็นอย่างไรเมื่อคิมยุนฮีเด็กสาวจากตระกูลยากจนต้องปลอมตัวเป็นชายเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ก้อนโต เธอจึงยอมรับงานผิดกฎหมายด้วยการปลอมตัวเป็นบัณฑิตในการสอบเข้าคัดเลือกซองยุนกวาน แต่แล้วโชคกลับไม่เข้าข้างเธอเมื่ออีซอนจุนลูกชายของอัครเสนาบดีดันไปจับได้ว่าเธอเนี่ยกระทำการทุจริต งานนี้สาวน้อยยุนฮีจะเอาตัวรอดจากความผิดครั้งนี้ได้อย่างไร และจะรับมือกับเหล่าเพื่อนบัณฑิตหนุ่มเลือดร้อนได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวความรักวุ่นๆของหนุ่มสาววัยรุ่นแห่งโชซอนเรื่องนี้ได้ใน MONOMAX นะครับ Love in the Moonlight ลิขิตรักใต้แสงจันทร์ เรื่องราวของฮงราโอนเด็กสาวผู้ถูกแม่บังคับให้แต่งกายเป็นชายตั้งแต่ยังเด็ก เธอเนี่ยเติบโตมาโดยใช้ชีวิตในฐานะนักเขียนชาย และหาเลี้ยงชีพโดยการรับเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจให้กับชายหนุ่มทั่วราชอาณาจักร แต่แล้ววันหนึ่งครับจดหมายรักที่ราโอนเขียนน่ะกลับนำพาเธอให้ได้พบกับองค์รัชทายาทอียองทำให้ทั้งสองนั้นได้มาพบกันโดยที่ไม่รู้จักสถานะที่แท้จริงของอีกฝ่ายต่อมานะครับราโอนเนี่ยก็ดันไปถูกขายให้เป็นขันทีในวังทำให้เธอเนี่ยได้กลับมาพบกับองค์ชายอียองอีกครั้ง จากความใกล้ชิดทำให้ความรู้สึกของคนทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไป บทสรุปเรื่องราวความรักวุ่นๆของขันทีหน้าหวานกับองค์รัชทายาทจอมยียวนจะลงเอยอย่างไร ติดตามเรื่องราวความรักของวัยรุ่นโชซอนคู่นี้ได้ใน MONOMAX นะครับ Secret Royal Inspector and Joy ภารกิจป่วนผู้ตรวจการลับเรื่องราวความรักวุ่นๆของผู้ตรวจการคนใหม่ป้ายแดง ราอีออน บัณฑิตหนุ่มรูปงามที่เพียบพร้อมทั้งความสามารถและความรู้ที่จำใจต้องกล้ำกลืนฝืนรับราชโองการอย่างขัดไม่ได้กับสาวม่ายวัย 24 ปี คิมโจอี ที่เธอเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเองเขียนคำร้องฟ้องหย่าสามีผีพนันและแม่ผัวจอมโขกสับแต่แล้วพยานปากเอกที่จะขึ้นให้การช่วยเหลือเธอก็ดันมาตายไปอย่างปริศนางานนี้ผู้ตรวจการคนใหม่จะทนดูอย่างนิ่งเฉยก็คงจะไม่ได้เขาเนี่ยจึงได้ตัดสินใจช่วยเธอไขคดีนี้ให้กระจ่าง สุดท้ายแล้วเรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามเรื่องราวความรักสุดหรรษาปนฮาแบบนี้ได้ใน MONOMAX นะครับ The Tale of Nokdu รักจำแลงของนายนกดู จะเป็นอย่างไรเมื่อชายชาตรีจอห์นนกดู ยอมพลีชีพปลอมตัวเป็นหญิงเพื่อหาความจริงว่าเพราะอะไร ตัวเขาถึงถูกตามล่าและครอบครัวก็โดนทำร้ายในหมู่บ้านแม่ไม้ที่ผู้ชายห้ามเข้า จนได้มาพบกับดงดงจู กีแซงฝึกหัด และได้ช่วยเหลือเธอจากเหตุการณ์ร้ายแรงบางอย่าง เพื่อการปกปิดตัวตนและสืบหาความจริงในหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนี้ต่อไป เขาจึงต้องรับเธอเป็นบุตรบุญธรรมอย่างเลี่ยงเสียไม่ได้ เรื่องราวความรักวุ่นๆของวัยรุ่นคู่นี้จึงเริ่มขึ้น สุดท้ายแล้วเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรติดตามเรื่องราวความรักวุ่นๆของวัยรุ่นโชซอนคู่นี้ได้ใน MONOMAX นะครับ 100 Days My Prince รักร้อยวันของฉันและองค์ชาย เรื่องราวขององค์รัชทายาทอียูนที่ถูกลอบปลงพระชนจนพลัดตกจากหน้าผา แม้จะรอดชีวิตกลับมา แต่ก็สูญเสียความทรงจำไป กลายเป็นวอนดึกหนุ่มสามัญชนคนธรรมดาที่ไม่เอาไหน เป็นเวลานานถึง 100 วัน และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้องค์ชายอียูนได้มาพบกับสาวโสดอายุมากที่สุดในหมู่บ้านอย่างฮงซิม หญิงสาวผู้ชาญฉลาดและทำงานให้สำนักงานสืบสวน เธอถูกบังคับให้แต่งงานกับหนุ่มที่ไม่มีอะไรดีอย่างวอนดึก แต่งานนี้ยิ่งเธอผลักไสเขาเท่าไหร่ เธอกลับยิ่งมองเห็นความดีในตัวเขามากขึ้นเท่านั้น สุดท้ายแล้วความรักของคนทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ความทรงจำขององค์ชายจะกลับมาได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวความรักวุ่นๆของวัยรุ่นคู่นี้ได้ใน MONOMAX นะครับ Rooftop Prince ตามหาหัวใจเจ้าชายหลงยุคเรื่องราวขององค์รัชทายาทอีกักแห่งอาณาจักรโชซอนที่ต้องสูญเสียพระชายาไปโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้เขาต้องการจะสืบหาสาเหตุการตายแต่สืบไปสืบมาเขาดันได้ทะลุมิติข้ามเวลามาในยุคปัจจุบันซะงั้นและดันมาโผล่กลางบ้านของสาวพักฮาหญิงสาวที่หน้าตาคล้ายพระชายาที่เสียชีวิตไปด้วยท่าทีคำพูดและชุดชาววังแบบเต็มยศงานนี้สาวพักฮาเลยคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนบ้าจึงพาไปส่งที่สถานีตำรวจเรื่องราวความรักวุ่นๆขององค์รัชทายาทหลงยุคกับสาวธรรมดาสุดฮาจึงเริ่มต้นขึ้นสุดท้ายแล้วเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรองค์ชายจะกลับสู่โลกที่เคยอยู่ได้หรือไม่ทั้งคู่จะเกี่ยวข้องกันอย่างไรติดตามความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้ได้ใน MONOMAX นะครับ Flower Crew โจซอน Marriage Agency พ่อสื่อรักฉบับโชซอนเรื่องราวของช่างตีเหล็กอีซูที่จับพลัดจับผลูได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งโชซอนที่ได้ว่าจ้างสำนักงานจัดหาคู่ที่ดีที่สุดในโชซอนอย่างพกาภาคีซึ่งประกอบไปด้วย3หนุ่มหน้าตาดีอย่างมาฮุนโดจุนและโกยองซูให้จัดการเปลี่ยนแปลงแกดงหญิงสาวที่เป็นรักแรกของเขาจากหญิงสามัญชนคนธรรมดาให้กลายมาเป็นหญิงชนชั้นสูงให้สำเร็จจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความรักสุดอลเวงขึ้นงานนี้ความปรารถนาของกษัตริย์จะสมหวังดังใจหรือไม่ความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรติดตามความสนุกของวัยรุ่นโชซอนแก๊งนี้ได้ใน MONOMAX นะครับ Jang Ok Jung ตำนานรักจอมนางเรื่องราวของ Jang Ok Jung เด็กสาวผู้มีต้นกำเนิดต่ำต้อยที่ต่อมาได้นายหญิงคังรับเธอมาเลี้ยงและให้เธอได้ทำงานในร้านตัดเสื้อจนได้มาพบกับนายน้อยคนหนึ่งและเกิดความผูกพันกันแต่แล้ววันหนึ่งนายน้อยผู้นั้นกลับหายตัวไปหลังจากนั้นเธอจึงหันมาฝึกวิชางานฝีมือจนได้เข้าวังในฐานะนางในในห้องตัดเย็บและได้พบกับบุรุษผู้นั้นที่แท้จริงแล้วเป็นถึงองค์รัชทายาทอีซุนจนทั้งคู่ได้ตกหลุมรักกันแต่ทว่าอีซุนกลับต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับผู้หญิงที่ตนไม่ได้รักเพื่อคานอำนาจทางการเมืองแต่แม้จะต้องเจอกับอุปสรรค Jang Ok Jong ก็ฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆจนสามารถได้ยืนเคียงข้างฝ่าบาทในฐานะพระสนมฮีบินนางสนมที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในราชวงศ์โชซอนสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักครั้งนี้จะลงเอยอย่างไรติดตามเรื่องราวสุดเข้มข้นของซีรีส์ระดับตำนานเรื่องนี้ได้ใน MONOMAX นะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือ list รวมซีรีส์เกาหลีเรื่องราวความรักวุ่นๆของเหล่าวัยรุ่นยุคโชซอนที่เรานำมาฝากกันทั้งหมดนี้นะครับสามารถรับชมได้เลยที่ MONOMAX มีทั้งแบบพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยครบจบทุกเรื่องทุกตอนแน่นอนครับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูเรื่องไหนก็ต้องไปตามย้อนชมกันให้ครบทุกเรื่องนะครับชอบเรื่องไหนหรือว่าอยากแนะนำซีรีส์เรื่องอะไรเม้นมาคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ